สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาถึงชุดสอนเขียนแอปพลิเคชัน Flutter นะครับ เชื่อมต่อนะครับ เอ พี ไอ ที่สร้างมาจาก .NET นะครับ ใช้ฐานข้อมูล เอส คิว แอล Server ของ Microsoft นะครับ ตอนนี้มาถึงตอนที่ สามสิบเก้า ครับมันจะสอนวิธีการเพิ่มรูปภาพไปยัง Alert Dialog ของเราครับ อธิบายให้ฟังคือว่าตอนนี้ Alert Dialog ของเราเนี่ยมันโชว์เพียงแค่ title เฉยๆเนี่ยมันได้ว่ามันไม่สวยครับ มันต้องในการที่ทำแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องมีความเป็นกิมมิคด้วย มันต้องให้มันตลกให้มันสนุกด้วยนะครับ ตัว Normal Dialog ของเราเนี่ยจะสามารถใส่นะครับรูปภาพในส่วนที่ชื่อว่าไอคอนได้ เมื่อทำการดึงภาพมา สมมุติว่ามันต้องการเอาภาพนี้นะครับโอเคเอาภาพไหนดีเออนะครับเนี่ยเราก็มีภาพอยู่นะครับเราก็สามารถไปดึงภาพมาอยู่ในตัวนี้ได้นะสมมติว่าต้องการจะเอาเป็นภาพที่เป็น Officer สอง Officer หนึ่ง แบบนี้มาใช้งานดูวิธีการนะครับแล้วก็กลับที่นี่ต่อครับฉันก็ทำการตำแหน่งผ่านครับไอคอน image มี s slash นะครับ image หนึ่ง แบบนี้นะครับ Officer หนึ่ง แบบนี้นะครับโอเค .png แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกำหนดค่าไซส์ครับ ให้มีค่า W ความกว้างประมาณแถวสองร้อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ refresh แล้วลองดูว่าภาพมันมาบน dialog หรือเปล่าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อหัวข้อที่คนมาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์นะครับ คอร์สคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเรียนเป็นแบบตัวต่อตัวตัวต่อทีมนะครับ แล้วก็คือพูดง่ายๆคือจะมีคุณแค่มาสเตอร์สองคนสอนตามหัวข้อที่คุณสนใจนะครับนะครับ เช่นต้องการทำแอปพลิเคชันที่เป็นเนี่ยฮะภาพมาละเห็นไหมครับ กดโอเคก็ภาพขึ้นมาแบบนี้ คุณก็สามารถเปลี่ยนภาพตามที่คุณต้องการได้นะครับ เช่นฉันต้องการภาพนี้ต้องการภาพเป็น Officer สอง คุณก็แค่ไปเปลี่ยนตรงผ่านเป็น Officer สอง ภาพที่สองก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะกลับมาต่อครับ เราจะเรียนกัน เก้าโมงถึงถึงสี่โมงเย็นครับ ออนไลน์คอร์สมาทำทำการบันทึกวิดีโอไว้ดูทีหลังได้ด้วยนะครับ เจาะตามหัวข้อที่คุณต้องการเลย อยากทำแอปพลิเคชันอะไร list มา แล้วเรามาหัวชนกันครับ แบบนี้บันทึกวิดีโอไว้ดูทีหลังได้ด้วยแบบนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนภาพมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ น่าจะทำได้ มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือหามาสเตอร์บนตัว Facebook ได้ไม่ยากนะครับ search หาว่ามาสเตอร์อึ่งจะเจอผมบนนั้นนั่นเองครับ แบบนี้ครับ